ครับสวัสดีพี่น้องป้องปายทุกคนทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ ท่าเรือวังหลังนะครับ นี่รีวิวภาพบรรยากาศนะครับ ท่าเรือวังหลังนะครับ แนว วันนี้มาหายางเลาะนะครับ ที่ตลาดวังหลังนะครับ เป็นร้าน ขายยางเลาะพี่น้องครับ โซนทางพี่นี่ขายเสื้อผงเสื้อผ้านะครับ ไอติมทอด ทางนี้ดีกว่า โอ้คนหลายขนาดพี่น้องเลย คนเยอะมากเลยครับเนี่ย ร้านกาแฟ ขนมจีนนะครับนี่ร้านนี้ร้านขนมจีน อาหารการกินพี่น้องหลายครับ วังหลังนะครับ
จะจัดงานสัปดาห์คนรักสุขภาพจะมีโปรแกรม
ลูกชิ้นทงลูกชิ้นทอดนะครับ โอ้ เดินรอไปทางโน้นครับ ผมยังไม่เคยมาสักทีนะครับนี่ ครั้งแรกนะครับ โอ้ หมกทุเรียนผู้ใหญ่ๆเลย
หมดเกลี้ยงเลย เราจะไปดูไอ้นั่นไหมล่ะ
ทางแคบต้องเดินเร็วพี่น้อง ขนมครก
อ๋อ เอาลูกเขียนสอง
ขับรถกลับบ้านเอง ขับรถกลับบ้านเองเหรอ ระวังขับไม่ดี
ต้องกูเบอร์เก่งนะ ตัวอะไรกัน
โอ้น่ากินหลายขนาดพี่น้องเลย ขนมปัง ผลไม้รากไม้นะครับ
ต้องไปเอาร้านเก่ามั้ง
ครับโอ้โหตลาดวังหลังพี่น้อง คนเยอะมากเลยครับ อาหารการกิน ร้านขนมปังครับ ขนมปังวังหลัง มีบรรยากาศพี่น้องโอ้โหคน เสื้อผ้า
เอสเล็กเกินไปค่ะไม่แนะนำนะ
ร้านวิทยุก็มีพี่น้องธานิน
ไม่เอาก็เรียนค่ะ อยู่ที่อยู่ที่นะ
สวยๆทั้งนั้น
เดี๋ยวพี่ปั่นใส่น้ำกระชายมาแล้วคุณแป๊บไปดอง
นี่บรรยากาศพี่น้องครับ คนเยอะแยะมากมาย นะครับ โอ้เกงช้างก็มีตัวละร้อย รองทงรองเท้านะครับ โอ้เสือเด็กน้อย ร้อยห้าสิบ ขายหลายอย่างพี่น้องครับทั้งของอยู่ของกินขนมข้าวในอาหารการกินนะครับ ผลไม้รากไม้นะครับ วังหลังนะครับของกินเยอะครับ เฉาก๊วยนมสด โอ้ฝนก็จะมาแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนนะครับ รอดไม่ได้ฝนนี่ ส่วนตรงนี้จะเป็นขายกางเกงนะครับ ขายกระโปรงกระเป๋า กางเกงช้างนะครับ อาหารการกินนะครับ เสื้อผ้ากางเกง เกิบรองเท้านะครับเยอะแยะมากมายนะครับ โอ้ขนมเบื้อง
ไม่คิดอะปุกบาลหูดวงสมองมันยืนคิดอะไรพวก
โอ้โซนทางนี้ คลาสสิกมากเลยพี่น้อง ครับก็จะประมาณนี้เนาะพี่น้องครับ เอาภาพบรรยากาศวังหลังมาให้เบิ่งนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ
เลี้ยงปลา
สวัสดีครับผม
วัดระฆังได้ค่ะ